ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมขอแนะนำนะครับ CookieLand Shop เลยนะครับร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับ เพจแท้ต้องมีผู้ติดตาม 60,000 บวกนะครับ สวัสดีครับมาอยู่กับผมต่อกับเกม FC Mobile กันเลยนะครับมาวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะวิธีหาเงินนะครับในเกม FC Mobile นะแบบไม่ขายฝันกันเลยทีเดียวไม่มีแบบ 10M 20M ไม่มีแล้วนะ วันละ M กว่านะครับอยู่ที่ดวงด้วย M บวกอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าวันละ M บวกนะครับนะใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักหนึ่งครั้งนะครับอ่ะแล้วก็ฝากร้านเติมเกมไว้สักหนึ่งร้านนะครับนะ CookieLand Shop นะครับนะ เติมเกมดีคุณภาพนะครับไว้ใจได้ 100% ถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับแนะนำ CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะ ไปดูอันแรกเลยว่าการหาเงินของผม ในสไตล์ผมนะครับเป็นยังไงนะไม่จกตาแน่นอนนะครับ อ่ะมาที่แลกเปลี่ยนกันก่อนนะ ก็อัปเดตมาแล้วเป็นวันพฤหัสพอดีนะก็ ที่เรื่องลีก็เข้านะครับบอกเลยว่า ก็น่าเล่นนะสำหรับสายฟรีนะครับนะแต่ไม่ใช่ อะไรนะไม่ใช่โครงการอะไรของเราในคลิปนี้นะครับโครงการของเราคือหาเงินนะครับนะก็มาเข้าไปดูแพ็คแล้วนะ80ถึง98นะครับนะแลกไปเลยนะครับใช้70บวกเองนะครับบอกเลยว่าคุ้มๆไปดวงดีก็อาจจะ90บวกเลยก็มีนะครับผมเคยได้แบบ93นะโอ้ขายได้หลาย M อยู่นะครับนะเฮ้ยเนี่ยบล็อกเลยเนี่ยเห็นไหม น่าจะเป็นตัวทองนะครับโปรตุเกสนะ ST โรนลโดป่ะโอ้โหไม่ใช่เดโกเชด้า85นะครับนะ นี่โอ้กันเนี่ยก็ขายได้ไปเลย400,000นะน่าจะถึงนะครับ300,000 400,000ประมาณนี้นะครับนะ3ตัวก็ได้ละ ง่ายๆเลยหาเงินนะครับนะ ต่อไปก็ไปที่เหรียญกันต่อเลยนะ เหรียญนะครับนะ ก็ เนี่ยเอาไอ้พวกที่ได้เมื่อกี้นะเอามาแลกนะครับนะ เราได้แบบ อะไรตัวแสนกว่านะแสนกว่าไปขายมันก็จะได้ กำไรนิดๆหน่อยๆนะครับนะแต่แบบ เนี่ย เรามาดูแบบการแบบแลกเงินอันไหนคุ้มนะครับ ต้องดูในตลาดด้วยนะ เดี๋ยวผมจะแลกให้ดูสักหนึ่งอันนะ94ผมมี1ตัวนะครับ นี่นะเห็นไหม ไอ้เดกิตนะในตลาดมัน9ล้านกว่านะครับ9ล้านกว่าตีเป็นเงิน หักภาษี 10% มันได้ต่ำกว่า 10M แน่นอนนะแต่94มันแลกได้ 10M นะครับบอกเลย 10M นะวิธีหาเงินง่ายๆ นะครับแลกไปเลยครับ 10M นะ หายไปเลย เดกิตแลกเป็นเงิน 10M นะครับเนี่ยง่ายๆเลยใครที่มีตัวแบบ ตัวไหนก็เข้ามาดูในเหรียญก่อนนะผมแนะนำเข้ามาดูในเหรียญก่อน ตัว93 92เนี่ยเข้ามาดูก่อนว่าราคาในตลาดมันแบบมันต่ำกว่าราคาเหรียญจริงหรือเปล่านะเนี่ยไอ้93บางทีมัน6ล้านกว่าเองนะครับนะมันขายมันต่ำกว่า7ล้านแน่นอน นะเรามาแลกเป็นเงินดีกว่านะครับอันนี้แนะนำจริงๆนะครับนะ บางทีเพื่อนๆมือใหม่ไม่รู้นะครับนะเทคนิคการหาเงินแบบ ไม่ให้ขาดทุนมากจนเกินไปนะในตลาดมันก็ขายได้ครับแต่มันจะหายประมาณ 2-3 แสนนะ 4-5 แสนอะไรประมาณนี้มันหายไปโอ้ 4-5 แสนก็เยอะนะสำหรับ ผู้เล่นแบบสายฟรีนะครับนะก็ ทุกบาททุกสตางค์มีค่านะครับก็เอามาแลกในนี้กันได้ก็ใครเปิดได้ตัวอะไรก็ลองหา ลองมาดูในเหรียญนี่ก่อนนะครับว่าขายได้เท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้สำหรับเหรียญนะที่แนะนำนะครับ ก็แนะนำจริงๆนะไอหรือแบบนะครับ เอาแบบตัว90เอ้ย80กว่านะ81 10ตัวเนี่ย เรามาดูกัน81 10ตัวมันขายได้แสนจริงก็จริงนะครับนะเนี่ยขายได้แสนกว่าก็จริงแต่ อย่าลืมหักภาษีนะครับนะมันแบบมันบวกลบมันได้90,000กว่าก็มีนะครับเนี่ยเราเอามาแลกเลย นะครับ81บวกนะครับ เอามาแลกเลยนะเนี่ยผมจะแลกให้ดูเนี่ยได้ล้านหนึ่งนะครับ แลกเลย นะวิธีหาเงินง่ายๆนะครับนะเนี่ยแลกไปนะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆละดู ถ้าตัวไหนมันกำไรก็ขายในตลาดดีกว่าไอ้พวกแบบส่วนมากจะเป็นพวก91นะที่ได้กำไรดีๆนะครับนะ91ในนี้มันแลกได้3ล้านเนาะ แต่91ในตลาดอาจจะมีสัก4ล้าน3ล้าน9เนี่ย4ล้านเนี่ยมันก็ขายในตลาดมันก็จะได้กำไรนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าแบบ พวกแบบโอ้โห92ขายได้4ล้าน3อย่างเงี้ยโอ้โหเรามา สู้มาเป็นแลกเงินดีกว่านะง่ายๆเลยนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับเหรียญนะพูดผิดพูดถูกตรงไหนก็กราบขออภัยนะก็ อันนี้เป็นเทคนิคของผมคร่าวๆนะมาแนะนำเพื่อนๆแบบมือใหม่หรือเพื่อนๆแบบสายฟรีที่แบบยังไม่รู้นะครับนะแต่ใครที่รู้ก็แนะนำเพิ่มเติมได้นะครับไม่ว่ากัน นะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเหรียญนะไปดูที่ต่อไปเลยนะครับก็เป็นภารกิจนะ ภารกิจรายวันเนี่ยแหละครับนะง่ายๆเล่นทุกโหมดเลย ที่มันมีดูโฆษณาเข้าร่วม อะไรแหละเข้าร่วมฉลองครบรอบนะก็กิจฉลองครบรอบนะ ก็เป็นบันทึกไอคอนนะก็ เล่นไปนะชนะ ไอ้คู่แข่งดิวิชั่นเล่นหมดไหนก็ได้นะครับนะแต่เป็นขอเป็นคู่แข่งดิวิชั่นนะ ก็ยอดกองหน้าก็ยิงครบ6ลูกนะครับนะก็ได้เลยนะแต่ที่สำคัญนะต้องเล่นให้ครบนะ จำต้องเล่นให้ครบนะครับสำหรับ สายฟรีนะ พอเราจะได้แพ็คนี่มา1แพ็คนะครับแพ็คมาตรฐานนะบอกเลยแพ็คนี้ ทำให้คุณรวยได้เลยนะครับนะถ้าดวงคุณถึงนะ ผมเคยได้95 96อะแพ็คเนี้ยโคตรตึงนะครับ 20M บวกอะแต่ นะบางวันก็ มันก็มีครับ90นะพวก90เนี่ยมันก็ได้นะครับนะ เนี่ยไอ้แพ็คนี้นะสำคัญนะครับต้องเล่นให้ไอ้ภารกิจให้ครบนะครับบอกเลยว่าแพ็คนี้การันตีแบบ น่าจะ ครึ่งล้านอะ แบบดวงจูเลยนะ ดวงจูเลยน่าจะครึ่งล้านละ500,000 600,000มีแน่นอนนะครับ นะก็ประมาณนี้สำหรับภารกิจนะ ก็ไม่มีแล้วละ ภารกิจก็เล่นให้ครบนะครับนะตามที่ quest ต้องการนะก็แพ็คนี้สำคัญสำหรับสายฟรีจริงๆอันนี้แนะนำจริงๆนะครับ ไปดูที่หาเงินตัวต่อไปเลยก็ในภารกิจนะ ภารกิจแต่ละภารกิจนะครับ นี่ก็เพิ่งอัพมาเลยนะภารกิจ ฉลองครบรอบนะก็เพิ่งอัพวันพฤหัสมาก็จะมีขายอีสเตอร์นะ มารับกันได้นะได้ตัว96เลยได้เบเมอร์ไว้แล้วก็ได้เงินถึง500,000นะครับนะ ก็อย่าลืมมาอัพครับขายอีสเตอร์นะครับ ก็นะครับนะมากดในภารกิจนะครับนะใช้ โอ้มีของขวัญปริศนาด้วยนะครับนะก็ในภารกิจก็นะครับ ใช้แบบพวกแบบเนี่ยกดนะครับนะ ได้เงินมีนะครับเนี่ยเงิน500,000นะดวงเราถึงหรือเปล่านะเงิน500,000โอ้โห สัปดาห์นี้แจกเยอะพอสมควรนะครับนะครับก็วิธีหาเงินง่ายๆนะ ง่ายจริงๆนะครับก็คลิกเข้าไปนะ แบบเล่นภารกิจไปนะครับนะวิธีหาเงินง่ายๆจริงๆแต่ละวันไม่ได้ยากเลยนะครับ แล้วมีในแกลเลอรี่นี่หนึ่งอันครับนะ เนี่ยได้เงินตั้ง10,000นะแล้วก็ได้นักเตะอีกด้วยนะครับกดไปเลย ดวงดีอาจจะได้แบบฟุกเลยได้แบบ ตัว90นะครับ <laughs> นะ ก็มีนะอยู่ที่ดวงนะครับนะ แล้วก็ อยาก มาอัปเดตมาสัปดาห์แสมก็มีมาเชลโนก็มารับกันด้วยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับในภารกิจนะไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะครับนะก็แค่เล่น รางวัลนี้ด้วยนะครับนะมาหน้าหลักแล้วก็เล่นเอาแต้มตรงนี้นะเอาไปหมุนในรางวัลนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้ครับในกิจนะ ก็ไม่มีอะไรละนะครับไปดูที่ต่อไป น่าจะเป็นที่สุดท้ายสำหรับ ผมละที่แบบมันได้ชัวร์ๆนะครับนะก็ในโหมด challenge นะครับนะ ก็นะครับใครที่ยังไม่ได้เล่นนะที่มันเพิ่งเข้ามานะครับ ก็มาเล่นกันได้นะแจกเยอะพอสมควรนะ เงิน 30,000 แล้วก็เพชรแดง 1,200 นะแล้วก็นักเตะอีก92ถึง101นะครับก็ หาเงินง่ายๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เนี่ยผมก็เล่นผ่านมาละหลายวันแล้วนะแต่ใครยังไม่ได้เล่นนะครับก็แนะนำเล่นเลยนะครับนะ ที่ได้ชัวร์ๆอีกทีหนึ่งนะครับนะ challenge นะครับ นะ challenge นะ ก็นะครับได้เงิน10,000ได้เพชร101นะแล้วก็ได้นักเตะ82ถึง103นะดวงดีก็บล็อกก็มีนะผมก็เคยบล็อกนะ แต่ดวงแบบ ไม่ดีก็ได้แบบ400,000นะผมให้เลย400,000ต่ำๆนะ น่าจะ400,000นะครับ2ตัวรวมกันนะก็แบบเกินล้านแน่นอนนะ สำหรับ โหมด challenge ประจำวันนะครับ ก็ประมาณนี้นะที่หาเงินไม่ได้ก็จะมีพวกนะครับ ต่อเวลาพิเศษนิดๆหน่อยๆนะ อันนี้ก็อยู่ที่แบบใครมีอันนี้ละมันเพิ่งรีมาเนาะ ใครมี ไอ้แต้มนี้เยอะละนะอยู่ที่ ผู้ท่านละอันนี้ผม จะไม่เอามายุ่งนะอยู่ที่แบบการเก็บแต้มนี้ของผู้ท่านละ จะมาไม่เอามานับรวมนะครับนะ ก็ประมาณนี้ละพวกไอ้ Star Pass ก็ นับได้นะครับนะไอ้พวกแบบพวก Star Pass ที่เราแบบ เก็บเล่นๆรวมกันไว้นะครับใครที่เปิด Star Pass ก็จะรวยกว่าชาวบ้านนิดนึงนะครับ นะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ได้ประมาณ นะครับ อยู่ที่ดวงนะก็ M บวกนะ บางทีก็ได้วัน5 ล้านก็มีนะครับอยู่ที่ดวงของเราด้วยนะครับนะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะพูดผิดพูดถูกตรงไหนนะใครมีที่เพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะผมมีวิธีหาเงินอย่างนั้นอย่างนี้นะพี่นะ อันนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับไม่ว่ากันนะก็อันนี้เป็นวิธีของผมนะผมไม่ใช่สายตลาดนะครับนะไม่ใช่แบบสายดักตัวนะมันปวดหัวนะมันต้องเข้ามาดูตลาดตลอดนะเราไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะก็แนะนำให้เพื่อนๆที่แบบสายฟรีเนาะ พวกแบบ ไม่มีเวลาอย่างเงี้ยได้วันละ M 1 2M มันก็พอละเก็บค่อยๆเก็บไปนะครับได้แน่นอนนักเตะ ที่เราอยากเล่นนะครับ แล้วก็บางทีมันก็ไม่แบบวัน 2M 3M ตลอดไปนะครับอยู่ที่ดวงเราด้วยนะวัน 10M ก็มีวัน 20M ก็มีกันใครจะไปรู้นะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมอีกสักหนึ่งครั้งนะครับอ่ะก็ฝากร้านเติมเกมครับไว้สักหนึ่งร้านนะครับ CookieLand Shop นะครับร้านเติมเกมดีคุณภาพนะครับปลอดภัย 100% นะครับถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนนะครับ มีใบรับรองแน่นอน 100% ครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับแนะนำ CookieLand Shop เลยนะครับลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับก่อนจะลานะครับก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและ สวัสดีครับ